เฮ้ยเมนูคืออะไรวะเฮ้ย อ๋อคือเราสามารถนั่งกินได้เหรอ
เป็นเกม roleplay เหรอ
นั่งกินโอ้ โอ้ยเยอะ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  จุ้ยเห็นปะจุ้ยเห็น portal ปะ
เฮ้ยมันมีเมนูด้วยเว้ยเก่ง
แล้วพูดจอยแบบ
เนี่ยเราสามารถ สั่งได้ว่าจะเอาอะไรไอควายกูมีเงินติดตัวอยู่5 บาทไอ้สัส เอ้ยไม่ใช่ดิ
ใช่เหรอ โอ้กูอะไร5 บาท
บาท เดียว บาทเดียว5 บาทจะเอาอะไร
สวยเว้ย
กูสั่งมา3 อันเลยเว้ยมึง
ไอ้จุ้ยอยู่นี่นี่จุ้ยจุ้ย นี่อยู่นี่อยู่นี่
จับมันอุ้ย
เฮ้ยแต่ตรงนี้วิวแม่งไม่ดีเราไปกินข้างบนดีวะ
นี่
งั้นเดี๋ยวเรามาตรงนี้แล้วกัน มาข้างนอกดีกว่าเรามาวิว อากาศแจ่มใสวันนี้อากาศแจ่มใส นี่เลย3 คน โอ้เขาอยากไหน ไอ้สัตว์
ไม่นั่งอยู่แชร์แล้วมัน
ไอ้เหี้ย
อ่ะ
โลกอยากกินอะไรโลก
รู้สึกเออว่ะไอ้เหี้ยตัวฟิตดีว่ะ
ผมอยากกินอม
ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง
อ้าว
มึงอะแม่มึงดูแม่ดิกล้ามใหญ่ใช่ไหม
โอ้ยเหี้ยไอ้นี่แม่
กูแม่มึงอะ
โอ้ยเหี้ยไม่มีนมให้ดูแล้วนะสัส
เฮ้ยนมกูมึงดูดออกมาเป็น
นมเป็นมัดเลย
โอ้นมใหญ่ด้วยเหี้ย
กล้ามนะไอ้เหี้ย กูออเดอร์
ไม่กูเพิ่งออเดอร์ของอะไรอันไปเว้ย
ไอควาย
น่ะไอคนที่ถือชีสเบอร์เกอร์ชนกระจกนั้นน่าจะเป็นกู
กูออเดอร์ fish and chips ไปเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูได้แล้วว่ะเฮ้ยมันส่งของมาจริง
เอ้ยอย่าเพิ่งนะกินพร้อมกันนะส่วน
ดูเบอร์เกอร์
เฮ้ยฮอทดอกใครอ่ะ
อ้าวมันมาเสิร์ฟเลยเหรอ
มันส่งฮอทดอกมาให้กูมันเอาของมา
อ้าว
เหี้ยมึงซื้อมาเยอะ
ให้กูหมดเลย
ยังไม่ได้สั่ง
จังวะ มึงเป็นอะไรสุลต่านไหน
มันส่ง มาผิดคนแล้วมันก็
เอาอีกครับ
แม่งเรียงแถวมาเลย
ดู
เกี้ย fish and chips กูแม่งยังไม่มาสักทีเหี้ย
อุ้ยอุ้ยไอ้จุ้ยทำอะไรอ่ะ เก่งเก่งดูดูดู
ลงลง ลงคิดไม่ลงเลย
ดูจุ้ย
คิดไม่ลงอยากดูดนมกูไม่สัตว์ฮะ ฮะ มึงดูดิพ่อกับแม่มึงพิการก็ลำบากแค่ไหนแล้วทำไมต้องมาทำตัวดื้อด้วย
มึงดูแขนพ่อดิแขนพ่อหายเหี้ย สัตว์
แขนพ่อโดนแม่บีบเออเนี่ย fish and chips สัตว์เฮ้ย มาละ
ไม่มีคนมาส่งถึงที่จริงๆวะ
อ่ะกินกินกินไม่ลูกกินไม่ลูก
ไม่อยากกิน
เฮียลูกจะฆ่าตัวตายเฮียใจเย็น ลูกจะฆ่าตัวตายเฮีย
เฮ้ยมันไม่
เอ้ยเอ้ยมึงเอางี้ป่ะสั่งอาหารแล้วก็วิ่งหนีคน
เฮ้ยไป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 เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
มึงไปยืนอยู่ตรงนู้นอ่ะไอ้คนแบบอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยมันหล่น
ไปเร็วไปเร็วลบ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 
เราเร็ว
ไอ้เหี้ยแม่งตามมาแน่เลยไอ้เหี้ย
สั่งอาหารแล้ววิ่งหนี
ไอ้เหี้ยเป็นคนปีน
มันมา ไอ้เหี้ยนั่นวิ่งคุ้ม
ไอ้เหี้ยเป็นคนแม่ง
ไอ้เหี้ยวิ่ง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันเอาของมาเสิร์ฟแล้วมันเอาของมาเสิร์ฟแล้ว
มันวิ่งมาเรื่อย
มันเอาของมาเสิร์ฟแล้วไอ้เหี้ย
ๆมันวิ่งมา
ไอ้เหี้ย ยังไม่เอากู
ตามเสิร์ฟสุดขอบโลก
ไอ้ มึงขับ วิ่งมาสั่ง
อย่าเอาของมาเสิร์ฟกู ไอ้เนี่ย
กู ตัวแข็ง
ของใครวะไม่ใช่ของกูนี่หว่า
ของกู มันวิ่งตาม
เอาของมึงเหรอ
มันวิ่งเข้าไปเหี้ยมันเดินมาส่ง
ไอ้เหี้ยมันวิ่งกลับแล้ว มันงอนแล้ว เอามาไหนมึงมาใกล้ๆเอาไอ้เหี้ยมันฆ่าตัวตายเลยเอา
โอ้ มีคนส่งอาหารเพิ่มมาวะ
ไอ้บอลมึงเหี้ย เฮ้ยมีด้วยไอ้เหี้ย
มี
เรายืนดูอยู่นี่ยืนดู
อะไรวะ มันคนพยายามเลย
ไปตรงหลังคาดู
ไอ้เหี้ยกูไม่มีตังค์อ่ะเราต้องไปหาตังค์ก่อนว่ะจริง
ใช่เหรอไอ้ยี่จะหาตังค์ไงวะ
เออ กูสั่งของไปหมดเลยเหี้ยเดี๋ยวกูไปเป็นเชฟแล้วกันนะแป๊บนึง
ใช่เหรอ
เออ
ไหนเป็นยังไงอ่ะ ไอเชฟอ๋อนี่ไงอุ้ย
กูได้อาหารเฉยเลย อ๋อเป็นอาหารที่แบบ ก
ไหนู
เป็นเชฟแล้วนะกิน
เฮ้ยกูอยากรู้เซนนี้กูอยากรู้ว่าเวลาเสิร์ฟมันจะเป็นไง
ล่ะกู
เฮ้ยดูกูจะเป็นคนเสิร์ฟเลยนะเว้ย โอ้โหนี่ไงมันอยู่ข้างบนเลย นี่เดี๋ยวกูไปเสิร์ฟเลย
เสิร์ฟไปดูที่เสิร์ฟเราได้ตังค์เท่าไหร่อะ
ไอ้เหี้ยมันวิ่งหนีกูไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์ โอเคโอเคแล้ว แม่งเหี้ย
เดี๋ยวมึงโดนเรา
ไอ้เหี้ยตัววิ่งนะสัตว์ตัววิ่งนะ ให้ดิไอ้จอยเหี้ยไอ้สัตว์
จบเลยปะกด
เดี๋ยวมึงเอนจอย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยผสมผสานเหี้ย
ไอสัตว์ไอ้เหี้ยนี่คือการกินแบบผสม
เรากินข้าวจานเดียวกันเนี่ยเฮ้ย
กูอยากกิน
chicken with อะไรวะ
ต้มยำกุ้งว่ะแม่งน่าจะเป็นเมนูที่อร่อยที่สุด
คอสเซลนั้น
ใครสั่งผัดไทยวะ
เอาเร็วเร็ว
<laughs> มานี่มานี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
จะมีคนตามมาจริงเปล่าวะ
ไม่รู้ มันจะยอมมาวะ
ตรงนี้พอดีเลยสปอตดีเลยเฮ้ยเฮียมึงลงไปไม่ได้กลับไปไม่ได้แล้วเว้ย
ลงมา มาเลยมาเลย นี่เรียกเขาเรียกเอาเอ้ยมันบอกว่าเราต้องออเดอร์ตรง table เอ้ยเฮ้ย
งั้นพวกพี่จะ ส่งมันไหมล่ะ
แม่งไอ้เหี้ยเดินส่งอะ เอ้ยมึงรับอาหารมันดิ มันน่าจะแบบมาคุ้มมากเลย รออยู่อ่ะเร็ว ไอ้ต้มยำกูอ่ะ ของกู
ไม่ใช่ของกูไอ้เหี้ยเอ้ามันให้กูทำไม
โอ้
กูไม่ได้สั่ง
มึงสั่งต้มยำเหรอเอาไม่ได้สั่งต้มยำเหรอ
กูแดกเลยอ่ะ
ว่าคือการกินแบบไม่เอุ้ยมีคนมาส่งด้วย
ไหนไหน
ตรงต้นไม้ งงอ่ะโอ้โหไอ้ที่นี่สั่งที่ไหนโอ้ยไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ย เอา ไอ้เหี้ยมันทิ้งอาหารมึงอ่ะ
มึงสั่งอะไรไป มึงสั่งอะไรไป
ไม่ใช่กู กูนั่งลำบากนะ
ที่ยังเก้าอี้ดีสัส
กูนั่งลำบากเว้ยเหี้ย ผมนะ สั่งแล้ววิ่งเลยเถอะ
เออกูสั่งแล้ว
โอเคไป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 
มันเดินอยู่ข้างบนมึงเห็นมั้ย
มันชี้มาแล้ว
นั่นน่ะนั่นน่ะเดินชี้น่ะ
เอาไอ้วิ่งมาแล้ว
มันขึ้นมาได้ มัน มันปีนต้นไม้ ปีนต้นไม้ไอ้เหี้ย
ย้อนย้อน
เป็นเยอะมันหน่อยแล้ว
เฮ้ยแล้วมันพูดอะไรวะมันพูดอะไรวะขำ ขำเอง
เราสามคน
ไอ้สาวคน ไอ้เหี้ยอย่าลองตบ
เฮ้ยมันให้ได้เหี้ยมันให้วันนี้ได้
มันไม่ได้เหรอไอ้เหี้ย เฮ้ย โคตรเกลียดเฮ้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย
เหมือนอะไรไม่รู้
เขานี่รีบวิ่ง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 
ไอ้
ช่วยกูด้วย โอ้ยเหี้ยมันให้กูเร็วกูตายกูตายไอ้
มันตามมา มีคนมาเสิร์ฟเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยมีคนตามมีคนกระโดด
ไอ้โยเต่าอ้าว อ้าว
ไอ้เหี้ยนี่ตาม
ไอ้ โยเต่ามันได้ไงอ่ะ
มันเอาเราอีกมันเสิร์ฟให้กู
ปีนี้ปีนี้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยของกูมานี่แล้ว
ไอ้ วิ่งเร็ว
ไปส่งให้อ่ะ
ไอ้เหี้ยคุณโดนคนตาม
เฮ้ยมึง
อะไรวะ ไอ้จริง มึง ไอ้จริง มึงอ่ะ มึงอ่ะ
เอาอาหารของกูไปซะ
มึงอ่ะ
นี่
ตามกูไม่ทันหรอก
อาหารของมึง
ฉันอ่ะมีวิธีแล้ว
ไอ้กล้าโดด กระโดดไปเลย กล้าโดดกระโดดไปเลย
บ้าเอ้ย
แต่คนที่ตามมึงมาจะเสียใจนะ
แกก็ต้องทำให้ฉันทำอย่างนี้
อย่าใจเย็นหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ใจเย็นก่อน ค่อยๆคุยกันดีพี่ ใจเย็นดิ ชีวิตอะมันมีความหมายแค่นี้เหรอวะมึงเห็นคนที่วิ่งตามมาปะ
เออ
ไม่อยู่แล้วเห็นไหม ต่างคนต่างแบบขาดความอดทนแต่แบบ ไอ้เหี้ย ชีวิตมึงต้อง พึ่งตัวเองนะเว้ย เข้าใจว่าใจเย็นกูสัญญาทุกอย่างต้องเรียบร้อย อ้า อ้า ไอ้เหี้ย